น้องชายทั้งคู่ต้องบอกว่าเด็กใต้ทั้งคู่แต่อยู่คนฝั่งทะเลกันวันนี้นี่ต้องบอกว่ามาเอาที่คนที่เคยแพ้มาก่อนดีกว่าอ่ะ
ครับผม
หรั่งขาว
ครับ
ต้องบอกว่าเราเนี่ยเป็นคนเดียวในวันนี้ที่แบบต้องมาแก้มือให้ได้แล้วเป็นคู่ต่างศึกต่างสายด้วย
ใช่ครับ
ยังไงบ้างวันนี้ความมั่นใจเต็มร้อยให้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
เมื่อวานนี้ก็คุยกันแล้วนิดหน่อยก็ความมั่นใจเต็มร้อยนะ
ครับ
วันนั้นที่สตูนี่ต้องบอกว่ารูปเกมมันเป็นยังไงวันนั้นไปพลาดยังไง
ครับเดือนสอง
โดนศอกก่อนไหมมันมีตำหนิก่อนนะ
ใช่
มีตำหนิก่อนไปโดนก่อนวันนั้นสนุกนะ
ครับ
วันนั้นก็ถือว่าหลังจากนั้นนี่ประกบมาสองรอบไม่ได้เจอเลย
ไม่เจอ
ทำไมเราไม่ได้เจอ
บ่อยมั่งฉี่เยอะมั่ง
วันนั้นจะได้ต่อยแล้วเรากลับไปฉี่เยอะแล้วก็มาชั่งน้ำหนักมันขาดไปเยอะนะแล้วก็ถอนไปอ่ะมาถึงเกมวันนี้ดีกว่าร้อยสี่สิบสามที่แพ้มาน้ำหนักไหน
ใช่ ร้อยสี่สอง
ร้อยสี่สามนี่คิดว่ายังไงก็ไม่มีผลอะไรเยอะไหม
คนใหญ่
อืมคุมเยอะไหม
ก็ไม่เยอะ
ปล่อยปล่อยกิโล
ก็ปล่อยเจ็ดสิบ
สูงเท่าไหร่
สูงร้อยแปดสาม
อ่ะเป็นคนจังหวัด
สงขลา
น้ำหนักนี้นี่สบายๆนะ
สบาย
อ่ะฝากแฟนคลับสงขลาวันนี้พร้อมมาล้างตาได้ไหม
ก็ฝาก เอฟ ซี คนสงขลาทุกคนครับก็ไฟต์นี้ก็เต็มที่ครับขอให้คนสงขลามาเชียร์ให้เป็นกำลังใจด้วยครับ
โอเคครับน้องอ่ะมาดูอีกคนหนึ่งวันนี้เคยชนะมาที่สตูลหลังจากชนะหลังขาวมาต่อยมากี่ไฟต์
ครับ ต่อยมาสามไฟต์ครับ
เป็นยังไงบ้าง
แพ้ชูเจริญแล้วก็ไปนะรุ่งกิจครับ
อืมวันที่แพ้บุญเจริญเนี่ยเพราะว่าวันนั้นมันสลับกันทันหันใช่ไหม
ใช่ครับ
อาจจะเสียเปรียบเรื่องเวทปล่อยๆความใหญ่นะ
ครับ
เออวันนี้คิดว่าจะย้ำชัยได้ไหม
ก็ดูบนเวทีดีกว่า
อืมดูเวทีนะวันนี้นี่ดูที่เห็นชัดคือเสียเปรียบความสูงเขา
ครับ
แต่ว่าน้ำหนักเท่ากัน
ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับหน่อยปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วน้อง
ยี่สิบห้าครับ
เป็นคน
สตูลครับ
น้ำหนักนี้ปล่อยๆกิโล
ประมาณเจ็ดสิบเหมือนกันครับ
วันนี้คิดว่าจะมาย้ำชัยได้ไหม
ก็น่าจะครับ
มีศอกมาโชว์ไหมวันนี้
นี่ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับสิงห์มาวินแล้วก็ชาวสตูลหน่อยเป็นภาษาบ้านเราเลย
ครับผมคุณอันเหล็กซึ่งซึ่งมาวินเลือกเสื้อเย่เป็ดครับฝากเป็นกำลังใจด้วยครับคืนนี้ทำให้เต็มที่ครับผม
เต็มร้อยแน่นอน
ครับผม
อ่ะขอบคุณทั้งคู่ครับดูชัดๆทั้งคู่ครับ